สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ ทำการสั่งเก้าอี้นะเกมมิ่ง มาหนึ่งตัว เดี๋ยวจะลองมาถอดประกอบกันนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ก็แยกชิ้นส่วนมาประมาณนี้นะครับ เราก็เริ่มทำการประกอบกันเลย ใส่ล้อ ใส่เหล็ก ก้านนะครับที่รองรับน้ำหนักตัวเบาะ ก็ ยึด ตัว เหล็กที่ใช้ยึดเบาะ เข้ากับ ตัวอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ทั้งหมดนี้ เขาให้อุปกรณ์มาเพียงอย่างเดียวนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องมือในการประกอบใช้เพียงหกเหลี่ยมตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ทำการไขเข้าไป มีจุด น็อตของแต่ละจุด